สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ์ตูนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ให้แขนขาปากตาเนี่ยขยับได้นะครับไปกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่ แทรกรูปภาพก่อนนะครับ แทรกรูปวงกลมนะครับ วงกลมนะครับ กดลากวงกลมมาก่อนหนึ่งวงนะครับ ได้หนึ่งวงแล้ว คลิกวงกลมกับมือนะครับ วงกลม มือนะครับ แล้วก็ Ctrl G นะครับกรุ๊ปรวมกันนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราหมุนดู มือก็จะขยับนะครับ ต่อมาคลิกที่วงกลมนะครับ แล้วก็ลากมาอยู่ประมาณที่ดวงตานะครับ ประมาณ ระหว่างตานะครับ เสร็จแล้ว ลองหมุนดู มือก็จะขยับละ ต่อไปนะครับ คลิกที่วงกลมเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่วงกลมนะครับ แล้วก็ไป ไม่เอาสีนะครับ ไม่เอาสีไม่เอาเส้นนะครับ วงกลมก็จะหายไปแล้วนะครับ ต่อมา เรา ไปทำให้มือมันขยับนะครับ ไปที่ Add Animation นะครับ Spin หมุนวนนะครับ Spin นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่านะครับ Effect Option นะครับ Effect Option นะครับ ตรงเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เป็นหมุน 360 องศาให้เรา ลบออกใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป 45 องศานะครับ 45 องศาแล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับ กด Enter 1 ครั้งแล้วก็ไปกดเลือกเหมือนเดิมนะครับ มาเลือกตัวด้านล่างสุดนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ Smooth Start นะครับ ให้เลื่อนมาที่ประมาณ 0.42 นะครับ แล้วก็ End ประมาณ 1.58 นะครับ กด Auto นะครับ Timing ก็เอา คลิกว่าจนกว่าสไลด์สิ้นสุดนะครับ กดโอเคนะครับ ตัวอย่างมือก็จะขยับนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ ให้มันไปอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ต่อมาอีกข้างหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่วงกลมนะครับ แทรกรูปวงกลมทำไมต้องแทรกวงกลมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่แทรกนะครับ ถ้าเราไม่แทรกเวลาหมุนไปเนี่ยมือจะลงมาต่ำมากนะครับ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวช่วยนะครับ แทรกวงกลมมาก่อน วงกลมนะครับ กดมือแล้วก็ Ctrl G นะครับ คลิกที่วงกลมนะครับ ลากมาไว้ประมาณดวงตานะครับ เสร็จแล้ว ไม่เอาสีไม่เอาเส้นนะครับ ต่อมาไปที่ Animation Add เลือก Spin เหมือนเดิมนะครับ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับฝั่งนี้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราก็ไปที่ Effect เหมือนเดิมนะครับ Effect Option นะครับ อันนี้ 360 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็น 45 เหมือนเดิมนะครับ กด Enter นะครับ ตรงนี้ถูกแล้วนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น 0.42 นะครับ 0.42 นะครับ ตัวนี้ 1.58 1.58 นะครับ Auto Timing ตรงนี้ คลิก จนกว่าสไลด์จะสิ้นสุดกดโอเคนะครับ ขยับแล้วนะครับ ขึ้นสูงหน่อย โอเคนะครับ ให้มันไปอยู่ด้านหลังสุดนะครับ ลองพรีวิวดูนะครับ มือก็จะขยับได้นะครับ ตรงนี้มันยังเห็นโผล่มาอยู่แล้วก็ขยับมือไปเข้าไปข้างในได้นะครับ ต่อมา ปากนะครับ ปาก add นะครับสังเกตลักษณะปากจะขยายขึ้นนะครับ ไปที่ Effect เหมือนเดิมนะครับ Effect นะครับ ตอนนี้มันเป็น150นะครับ ปากเราเอาแค่0พอ 0 Enter นะครับ แล้วก็หมายเลือก เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ Smooth Start Smooth Start ก็ประมาณ เอาเท่าเดิมนะครับ 0.42 0.42 อันนี้ประมาณ 1.58 นะครับ Auto Timing กดโอเค นะครับ สังเกตลักษณะปากจะอ้าช้านะครับ ลองเพลดู นะครับ มันจะช้านะครับ ความเร็วจะให้ปากพูดช้าหรืออ้าปากช้าปากเร็วอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตั้งเวลาตัวนี้ duration นะครับ ถ้าตัวเลขน้อยนะครับ ตัวเลขน้อยมันก็จะเร็วนะครับ แต่ถ้าตัวเลขเยอะมันก็จะช้านะครับ เอาประมาณ 0.25 นะครับ แล้วลองพรีวิวดู นะครับ ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ 0.25 นะครับ ต่อมาตาเหมือนกันนะครับ ตาเหมือนกันให้ไปคลิกที่ดวงตานะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ ungroup แล้วนะครับ แล้วก็ลองคลิกที่ดวงตาดู สองข้าง นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Add Animation เลือกตัวเดิมนะครับ เลือกตัวเดิม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Effect Option นะครับ Effect Option กดไซส์เป็น 0% กด Enter นะครับ กด Enter แล้วก็มาเลือกตัวนี้ Vertical นะครับ ตัวนี้เหมือนเดิม 0.42 นี่ 1.58 นะครับ 1.8 ตัวนี้เป็น auto นะครับ กด auto นะครับ Timing กดโอเค นะครับ จะเห็นลักษณะของตากระพริบนะครับ ความเร็วก็อยู่ตรงนี้นะครับ 0.25 นะครับ Play all นะลักษณะของตาจะกระพริบ นะครับก็จะได้ภาพการ์ตูนนะครับที่เราใส่แอนิเมชันเข้าไปนะครับ สามารถขยับแขนขยับขาได้นะครับ สามารถนำไปตกแต่งสไลด์โชว์ของเรานะครับ ให้ดู น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ